สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ ในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไพ่ออราเคิลในการทำนายทายทักดวงชะตา และวางทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งตามศาสตร์ของเลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตัวตนของท่านในแนวทางความคิดอัตตะตัวตนด้านความคิด ช่วงเดือนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าโหย มันตกที่นั่งลำบาก มันมีวิถีชีวิตที่ยังไม่ปกติสุขสักเท่าไหร่ ถามว่ามันอยู่ในสภาวะที่มันลำบากมากไหมเนี่ย ในความลำบากเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ยังมีทางออกมีลู่ทางหรือว่ามีอิสระทางความคิดอยู่บ้างนะคะ แต่ตัวเราเองแค่รู้สึกว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดีได้ดั่งใจมากเวอร์ขนาดนั้น แต่เราก็จำเป็นหรือว่าจำใจที่จะต้องทำอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเป็นช่องทางการหาเงินนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วในช่วงเวลาณขณะนี้ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของหินะ หินะก็คือความไม่ดีไม่งามความหายนะนะคะหายนะในช่วงนี้เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ของคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรา มาโกงเรานะคะ ไม่จริงใจกับเรา ไม่จริงจังกับเรานะคะ แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์ที่เราเนี่ยมักจะเสียไปให้ฝ่ายเขาเนี่ยมากกว่า ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์รูปแบบนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของทนัง ทนังก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติมีค่าที่เราสามารถจะซื้อมาเคลื่อนที่ได้ในช่วงเดือนนี้นี้ก็คือ โอ้โห หนามขวางเต็มไปหมดเลยค่ะ เหมือนประหนึ่งว่ามีทางตันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้พูดเลยค่ะ เรื่องสภาวะทางการเงินเรางดที่จะช้อปปิ้งใดๆทั้งสิ้น วางแผนเอาไว้เลยล่วงหน้าตั้งแต่ในต้นต้นเดือนเลยนะคะ ว่าจะไม่ช็อปค่ะ เดือนนี้จะเก็บอย่างเดียวค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นหรือเป็นของฟุ่มเฟือยจะไม่มีการช็อปใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปิตา ปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยภายภายในองค์กรของเราเนี่ยอาจจะมีงานมงคลเกิดขึ้น อาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองใดๆก็ตามแต่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปได้ไปร่วมงานกับเขาด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเกิดกับตัวเราเองกับหัวหน้าเรา หรือแม้กระทั่งสังคมร่วมกันในที่ทำงานเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีลู่ทาง หรือว่ามองหาโอกาสทางการงานตอนนี้ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับเริ่มเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นช่วงที่ผ่านมาโควิดอาจจะทำพิษแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยโอ้โห ผู้ใหญ่ใจป๋ามากเลยค่ะ เขาเห็นว่าเราอะประหยัดกับตัวเองใช่ไหม พอเวลาเราอยากได้แล้วแล้วเราก็ไม่ซื้อเพราะเราต้องการที่จะเก็บเงินแล้วก็บริหารจัดการเงินของเรานะคะ ผู้ใหญ่เขาก็เลยมีเมตตาค่ะหยิบยื่นให้เป็นความจะพูดว่าไงเดียมันเหมือนกับ เป็นความที่ท่านอยากจะช่วยอ่ะเออท่านอยากจะให้อ่ะเป็นความเสน่หาเออเป็นความเสน่หานะคะเพราะงั้นก็ถือว่าได้ลาภลอยจากผู้ใหญ่อย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคานะคะโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ย สำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีคอนโดอาศัยอยู่หรือยังไม่ได้มีเป็นของตัวเองแบบจริงจังเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้เท่าไหร่นักยังไม่ได้คิดในเรื่องของจะลงทุนทางด้านอสังหาหรือแม้กระทั่งจะซื้ออสังหาใดๆก็ตามแต่ช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้คิดเลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมามัชฌิมาก็คือเรื่องของความพอประมาณปานกลางนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนเราก็คือเรื่องของการ เสริมเติมแต่งความสวยความงามอืม สำหรับท่านที่คิดอยากจะไปศัลยกรรมเสริมนั่นนู่นนี่นิดนี่หน่อยเนี่ยโอเคนะโอมองว่าโอเคค่ะกำลังโอเคดี แต่สำหรับบางรายที่มันเริ่มเยอะเกินไปมันไม่พอประมาณปานกลางมันดูแบบโอเวอร์จนเกินไปมันอาจจะไม่เป็นผลดีสำหรับท่านเท่าไหร่เพราะว่าไพ่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของความพอประมาณปานกลางเดินทางสายกลางน่าจะดีที่สุดแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสิ่งที่ไพ่ก็อยากจะเตือนอยากจะบอกกับคุณด้วยนะมันอาจจะมีคลินิกบางที่ที่เราไปทำเราอาจจะทำตามาแล้วสวยเอาก็ทำจมูกต่อกับเขากลายเป็นว่าตาสวยแต่จมูกไม่ดีอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยเว้นระยะห่างของการทำนิดนึงนะคะถ้ายิ่งเป็นศัลยกรรมใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเข้าสปาทำสวยทำงามทำผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสวยงามอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ให้มันมี limit ที่พอสมควรนะคะต่อมาค่ะบรรทัดที่สอง ไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางพฤติกรรมช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับมันคิดเรื่องเงินเรื่องโอกาสทางการเงินเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแถมทางที่เราเลือกเดินเนี่ยมันมักจะเป็นทางลัดเสียด้วย รวดเร็วเอาไว้ก่อนไม่ไม่เอาว่าแบบช้าๆได้พาเล่มงามและไม่ใช่เราและเรารู้สึกว่าต้องเร็วต้องได้ต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้นะคะก็ลองลองปรึกษาคนอื่นดูให้ดีๆค่ะรวมไปถึงคนที่คุณให้ความไว้อกไว้วางใจเขาด้วยนะหรือคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในด้านของการลงทุนต่างๆนานา ไปขอคำแนะนำไปขอคำปรึกษาจากเขามันน่าจะเป็นผลที่ดีกับตัวเราในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินใจด้านนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระ กระดุมพระก็คือเรื่องของการเงินช่วงเดือนนี้ ใครที่เคยเป็นหนี้จะได้เงินคืนไหมคะ ลูกหนี้ทั้งหลายตามหาเจอไหมคะ หายเงียบเลยค่ะ หายเงียบเข้าไปในกลีบเมฆค่ะ ก็คือไม่ได้คืนนั่นเองนะคะ หรือมีโอกาสที่จะโดนโกงไปเลยนะ ไพ่ใบนี้คือถึงขั้นว่าโกงไปเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงเกณฑ์เกี่ยวกับการเสียเงินในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังการเงินที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าอย่างเช่นเรื่องของการไปรักษาสุขภาพ ไม่ว่าจะตัวของเราเองหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ของเราหรือว่าเป็นบุตรหลานของเราใดๆก็ตามแต่นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะ สหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนค่ะ เพื่อนในช่วงนี้หรือว่าสังคมในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เข้าไปพบปะสังสรรค์สังคมใหม่ๆ ไปพบเจอสังคมใหม่ๆ แล้วก็เป็นสังคมที่จะพูดคุยกันแต่เรื่องที่แบบงานค่ะ เงินค่ะ ความมั่นคงในชีวิตค่ะ การลงทุนที่จะได้มาซึ่งเงินที่ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ คือตัวเราเองอ่ะจะนำพาตัวเราไปอยู่ในสังคมที่เป็นภาวะแวดล้อมใหม่ๆ ที่จะ up level ชีวิตพัฒนาชีวิตตัวเองให้ไปเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะคะ นี่เป็นเกณฑ์ที่ดี ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพันธุ พันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องของเรานะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมไปถึงถ้าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรกับใครเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรือเป็นพี่น้องก็ตามแต่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการโกงหรอกนะ แต่ มันเข้าขากันไม่ได้ ทำงานด้วยกันไม่ได้ มันอาจจะมีเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วด้วยความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันเซนซิทีฟ มันพูดกันยาก มันดุกันไม่ได้ มันด่าว่ากันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเลือกได้ก็คือเลือกเป็นคนไกลตัวไปเลยดีกว่านะคะ อย่าเลือกทำกับคนใกล้ตัวหรือ หรือแม้กระทั่งคนที่เราเป็นเพื่อนนะ status ก็คือความเป็นเพื่อนแต่รักคนนี้มาก รักเพื่อนคนนี้มากประหนึ่งว่าเป็นพี่น้องฉันเป็นพี่น้องกันแท้ๆคือมันสนิทกันมากไง ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องตั้งแต่แรกกับเรื่องของเจตนารมณ์ในการที่จะมาลงทุนทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งมีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันเราต้องพูดคุยกันให้ดีนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปุตตะ บุตรหลานของท่านนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือดื้อ ออกแนวจะดื้อๆนิดนึง ซุกซนนิดนึง เริ่มแบบ เริ่มพูดอย่าง ทำอย่าง บอกไปซ้ายนะลูก ไปขวาทันทีเลยเดินหน้านะลูกถอยหลังทันทีเลย <laughs> คือเหมือนกับเขาก็จะเริ่มไม่รู้ว่าเขาเริ่มโตขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะ ก็เริ่มจะมีความแบบเป็นตัวเองสูง มีความคิด มีความเชื่อมั่นเป็นของตัวเองนะคะ เพราะงั้นน่ะในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของบุตรหลานนิดนึงนะคะ ต้องดูแล take care กันเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจเขาอย่างมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาต ในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่อริคู่ศัตรูที่เรียกได้ว่าอาจจะบาดหมางกันน้อยนะ เป็นฟีลเหมือนกับเป็นพ่อกับลูกแบบบ่นกันดุกันแต่มันมีเจตนาที่ดีมีความหวังดีซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นผู้ใหญ่ของเราเองที่เขาแบบเหมือนดุดุด่าว่ากล่าวสั่งสอนเราตักเตือนเรา แต่เจตนาที่พูดมาทั้งหมดก็คือหวังดีกับคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรักสำหรับท่านที่โสดอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ เป็นคนใหม่เลยนะ ไม่ใช่คนเก่าที่เคยคุยกันมาก่อน ไม่ใช่เพื่อนสมัยวัยเด็กวัยเรียนอะไรคือไม่ใช่เลยค่ะ คือเป็นคนใหม่มาใหม่เลยค่ะ แล้วแถม อาจจะมีในเรื่องของเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่มีเกียรติ มี มีศักดิ์ศรีในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆแล้วก็ดี ส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ กับช่วงวิกฤตชีวิตคู่ที่ผ่านมา อาจจะมีปัญหากันบ้าง หรือมีอุปสรรคเรื่องใด ไม่ว่าจะงานเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ของเราเองทั้งคู่ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีการปรับจูนทัศนคติปรับเปลี่ยนความคิดเห็น ให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีราบรื่น แล้วก็แฮปปี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สาม ไพ่ใบแรกนะคะก็คือตำแหน่งของมรณะ มรณะคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนท่านนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการติดโรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจากเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะใกล้ชิดเออโควงโควิดนี่ก็คือยังต้องดูแลตัวเองนะอย่ากาดตกนะกาดอย่าตกนะแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างหน้ากากก็ต้องใส่เหมือนเดิมหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของการกินอาหารช้อนเดียวกันกินน้ำดื่มน้ำในแก้วเดียวกันอันนี้ก็ยังคงต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะคือมันอาจจะไม่ใช่โควิดเสมอไปอาจจะเป็นเรื่องโรคอื่นๆที่มันสามารถติดเชื้อกันได้ทาง สารคัดหลั่งก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะสุภะคือเรื่องของคุณงามความดีในช่วงเดือนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าแท็กทีมมีพลังสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็นำพาไปสู่ทางที่ดีได้โอ้โหมาเป็นสโลแกนเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินหรือการพัฒนาชีวิตให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนคนรอบข้างคนใกล้ตัวมีส่วนช่วยให้เราผลักดันให้เราไปอยู่ในจุดที่ดี ทั้งหมดเลยนะคะก็ถือว่า มีสังคมที่ดีนั่นเองนะต่อมาค่ะตำแหน่งกรรมะการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีแผนเกี่ยวกับเรื่องงานธุรกิจของตัวเองหรือว่าเป็นงานส่วนตัวนะคะซึ่งมันเป็นงานอิสระเสรีเป็นงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นผลสำเร็จในทิศทางที่ดีตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะก็ถือว่าแฮปปี้แน่นอนกับเรื่องของงาน ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะ ลาภะก็คือความมั่นคงของชีวิตความเป็นอยู่ของชีวิตในช่วงเดือนนี้พอใจค่ะ อยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนคนอื่น อาจจะไม่ได้แย่อะไรมากมาย แต่ฉันก็รู้สึกพอใจกับชีวิตของฉันที่เป็นอยู่ อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเราพอใจนะแล้วนั่นเองนะ นั่นก็หมายความว่าก็อยู่ในจุดความมั่นคงที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งพยายะ พยายะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังปวดเข่าปวดขา นะคะ รวมไปถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นไปวิ่งออกกำลังกายแล้วล้ม ไปปั่นจักรยานรถล้ม ก็เป็นไปได้เล็กน้อยนะ วงเล็บว่าแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ต่อมาสองตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งทาสาแล้วก็ทาสีนะคะ เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของบริวาร ลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของคุณ ภายใต้การดูแลของคุณ ในช่วงเดือนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าเป็นเพศตรงข้ามเนี่ย ก็คือเป็นลูกน้องเป็นบริวารที่ดี พากันประสบความสำเร็จ อ่า ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของหาเงินต่างๆ นานาใดๆ แฮปปี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่จะไม่มีการหักหลังเกิดขึ้น มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันได้นะคะ แล้วก็ work แน่นอนกับเรื่องของลูกน้องนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบ การทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ